สวัสดีครับทุกท่าน เราก็ต่อเหล็กเสร็จแล้วนะ ทั้งหมดเจ็ดเส้นนะท่านผู้ชม เดี๋ยวก็จะขั้นตอนต่อไปจะขึ้นไปเอาเหล็กไปวางแปะลงเนาะ นะฮะ ไปทุกท่าน ผมก็ป้องกันด้วยการเอาของหนักมาทับไว้ก่อน
แม่มาอยู่ใกล้ๆ กล้องหน่อยนะ เดี๋ยวกล้องเนาะ
ไป เอาขึ้นสองเส้น ข้างหน้ากับข้างหลังก่อนเนาะ เดี๋ยวผมเลื่อนนั่งร้านไปหัวท้ายก่อน สองเส้นก่อน
เต็มๆ เลยพี่ต้ม
เดี๋ยว
ใช่
พี่กัปตันยกนี้ให้หน่อย เดี๋ยวผมจะยกนั่งร้านไปนู่นก่อน
ไปเลย
ว้าย มันเกะกะไวเมดมากเลยเนาะ เดี๋ยวเลื่อนนั่งร้าน พวกเราต้องปีนขึ้นไปเอาเชือกด้วยเนาะ มีไหมเชือกตัวนั้น อ่ะ เชื่อมตัวนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยเชือกค่อยแผ่นที่สอง ย้าย ถึงไหม ทรายน่าจะไม่ถึง นู่นนะ ไกลเลยนะ จะยกไปตรงกลางๆ หน่อย ผมว่านะ เอ้ย มันเห่าใครเนี่ย เห่าเราบ่ หึ อะไรตรงนี้นี่ โอ้ สักตรงนี้เลยบ่ ไป อ่ะ ตรงนี้น่าจะได้อยู่
ตกลงเลย เดี๋ยวจะโดนแล้ว
ฮะ ไม่มีเงิน ไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าเจอรอบหน้าค่อยโบก รอบนี้ให้อภัย อ่ะ เดินเครื่อง
ระวังนะดินชื้นนะ
ได้อยู่
นี่ไม่ใช่แปะ ใช่เหมือนกัน
ใช่เหมือนกันแต่มายืมก่อน
เอาชั่วคราวก่อน
เอาต้องเอาตลับเม็ดขึ้นไปไหมหรือว่ายังไม่ขีด
นี่ขีด
ฝั่งโน้นนะ ขีดฝั่งเดียวบ่ ฝั่งเดียวมันจะพอดีกันเลยนะ โอเคไปขึ้น
เดี๋ยวผมขึ้นฝั่งนี้ก่อนนะเดี๋ยวส่งให้ผมนะ
โอเค เดี๋ยวลวดเชื่อมสำรองก่อน อ่ะ ลวดเชื่อม
เอาหัวเป็นหลัก
เอาตัวนั้นก่อนนะ
หัวมันตรงสุดแล้วพอเราดูเชือกท้ายมีตัดเอาหัวเป็นหลัก
โอเค อ๋อ
ไอ้โน้นก่อนบ่
ต้องเอาหัวก่อนตัวท้ายนี่เผื่อตัดไง
ลืมครับ
ฮะ
เผื่อตัด ไล่มาจากหัว
หัวเราจับเชือกแล้วมันตรงที่สุดแล้วเราเอาตัวที่มันตรงที่สุดแล้ว ตัวท้ายนี่มันมีไม่เท่ากัน
โอเค
ท้ายนี่ มันไม่เท่ากันทุกเส้นบ่
บางเส้นไงบางเส้นมันไม่เท่ากันที่เราต้องตัด
บ่ อ่ะข้างหน้าก่อน
อะไรอะไรเฮลั่นเลยฝั่งนู้น แม่ไปถ่ายฝั่งนู้นแน่ เกิดอะไรขึ้นกับคนบ้าเห็น
ก็มาถึงแล้ว
โอ้โห
อะไรไม่รู้มาถึง
นู่นยิ้มหน้าบานเลย
4 เดือน
เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวต้องไปดูก่อนนะทุกท่าน
ที่ผมบอกได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ว่าอะไร
มาเลย บอกแล้ว
กำลังขึ้นคลิปอยู่
อ๋อซื้อมาให้หลานไง
เห็นไหมเห็นไหมเชื่อผมยัง
ซื้อกิฟต์ เอาตาเอาโทรศัพท์เรามาด้วยดิ
วันนี้พี่แดงซื้อกิฟต์ให้น้องนับดาวผมบอกแล้ว
อ้าว
นี
เดี๋ยวมาเลยวันนี้
่
เหรอเหมือนรู้
ใช
ก็ดีใจ4
่
เดือนที่รอคอย
โอ้โห
โอ้
โอ้
วันนี้จะร้อง
วันนี้ฉลองเด้อ
เหรอ
ต้องฉลองแล้วนี่
ฉลอง
ยังไม่ได้เงินเอา
ไม่พินมามันยังไงก็ได้อยู่แล้วรับประกัน
ยัง
โอ้พอบอกว่าพินมาน่าจะฉลอง
กรอกเลยไหมวันนี้กรอกเลยไหม
กรอกเลยกัปตันจะกรอกให้เหรอ
ได้
เออ
เอาข้าวครูเอาข้าวครู
เนี่ย
กัปตันเอาหมายเลขบัญชีพี่ใส่ไปนะ
ได้เดี๋ยวเลขบัญชีพี่ใส่
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะ นี่สิ่งที่เราคอยก็มาถึงใคร FC ไม่ดูคลิปไม่ดูโฆษณา
ไม่ร้องไห้เลยเหรอ ไม่ร้องไห้เลย
นี่นะ
ก็ไม่มีวันนี้นะคะเนาะขอบคุณ
ใส่ครับ
กี่เดือนนะที่รอพินนี่
ท่าน 4 เดือน
นานมากเลยพิน
ของพี่อะโคตรนานเลย
เขาให้เวลาสะสมเหรียญ
แต่ละคนไม่เหมือนกัน
เออ
ของพี่เอกกับพี่เมาอะเร็วมากเลยนะ
แต่ก็ดีเหมือนกัน มีเงินฝาก <laughs> เพราะว่าแต่ละเดือนเขาจะฝาก
ส่วนพี่4 เดือนนั้นนานนะ
เงินเอาไว้เนาะ
คิดซะว่าเราหยอดออมสินไว้แล้ว
เออ
เหรอ4 เดือนนี่เหรอ
นี่ถ้าผมกรอกให้วันนี้พรุ่งนี้ได้รับเลยนี่
ได้เงินเลยเหรอ
อีล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ไม่ใช่เดือนหน้า เดือนนี้นะหมดแล้วไม่ได้
จะเป็นเดือนหน้าเนาะ
อันนี้ เดือนหน้าถ้าเรากรอกก็เดือนหน้าก็จะได้เนาะ
เพราะว่า โกโกไลท์ใส่บัญชีใส่อะไรไว้หมดแล้วใช่ไหม เราแค่ใส่รหัสพินแล้วก็เรียบร้อยแล้ว
รหัส ยังไม่ได้ใส่บัญชีค่ะใส่ได้เหรอตา
ใส่แล้ว
ใส่แล้ว
เหรอ
ใส่แล้ว
เพราะว่าเหรียญมันเกินในนั้นแล้วมันน่าจะใส่ไว้แล้วแหละโกโกไลท์น่าจะใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ใส่หมายเลขบัญชีแล้วเหลือแค่กรอกอันนี้เข้าไปแหละ
เหรอ
เดี๋ยวเราว่างๆเราทำคลิปกรอกกันเลย
เนาะ
กัปตันจำได้ใช่ไหมวิธีกรอก
อุ้ยผมปิดตาจิ้มสองทีก็เรียบร้อยแล้ว
นั่นน่ะ
ช่องบิน
เหรอ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
อ่ะโอเคเดี๋ยว
นี่ขอบคุณนะคะสิ่งที่รอคอยก็มาถึงแล้วขอบคุณทุกท่านเนาะ
เราว่างๆเนาะค่อยกรอกกัน ที่ติดตาม
ขอบคุณโกโกไลท์ด้วยเนาะที่ทำอันนี้ให้พี่ถ้างั้นก็
ครับผม ใช่ เพราะว่า
ไม่ได้นะ
เพราะว่า
โกโกไลท์ทำให้เนาะ
โกโกไลท์จะต้องสมัคร AdSense สมัครกรอกที่อยู่อะไรต่างๆครับผม
ใช่ ใช่ ก็ขอบคุณโกโกไลท์ที่เป็นธุระทำสิ่งนี้ให้ด้วยถ้างั้นก็ อันนี้ไม่มาเนาะแล้วก็
เพราะถ้าใส่ที่อยู่ผิดเนี่ยก็
ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ทำให้มีวันนี้นะคะจะได้มีรายได้แล้วสิ่งที่เราคอย4
มาไม่ถึงนะ
เดือนก็มาถึง
ต่อไปผมก็ไม่ต้องให้แล้วเงินเดือน
เฮ้ยไม่ได้จ้า
ใช่ใช่เห็นด้วยดิเห็นด้วยเลย
เหรอ
ต้องให้ทุกเดือน
ผมว่ามันมีเงินเดือนของใครของมันแล้วไง
ไม่ใช
ต่อไปก็คง่จะไม่ต้องแล้วผม
อันนี้นะเงินเก็บเรา
ต่างคนต่างหาแล้วทีนี้
เอาเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออเอา
ถือว่าเป็นข่าวดี
คลิปนี้ก็
โอเคครับผม
ครับพี่
สวัสดีค่
สวัสดีครับผม
นี่เรากำลังหานั่งร้านหาอะไรกันอยู่อยู่ๆพี่แดง
ะ
ไปเดี๋ยวก็ขึ้นต่อ
มีนัดมาเราก็